ครับกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรม สุขุสุขคนนะครับเด้อเอาพ่อพี่น้องนะมื้อนี้อาจารย์ก็ขอโชคลาภ หากับปู่แปดศอกกับภูมิเจ้าที่อยู่สถานที่ตรงนี้เฮาเคยมากก็เคยโชคดีเคยร่ำรวยเนาะครับพ่อพี่น้อง พ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อว่าเป็นตัวใดเบิ่งเอาเบิ่งเอา ครับพ่อพี่น้องให้เบิ่งเอาครับให้เป็นบุญเป็นบารมี อ่าพ่อพี่น้องเป็นตัวใดพ่อพี่น้อง ขันเบิ่งจังหนึ่งก็อย่าลืมเด้อหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน ขันเฮาเบิ่งขึ้นก็สิเป็นหก ห้าหกขันลงมาก็สิเป็น อ่า เก้าห้าหกครับพ่อพี่น้องเอาพ่อพี่น้องก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ครับนี่เป็นแนวทางของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอก อ้าวจังใดก็อย่าลืมเด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง ปู่เพิ่นก็เขียนให้เฮาอยู่ครับพ่อพี่น้อง เพิ่นก็เขียนให้เฮา เพิ่นเขียนให้สี่หกเก้าครับพี่น้องอืมสี่หกเก้า กับห้า อ่าสามห้าห้าห้าครับพี่น้องเอาลองไปวิเคราะห์เบิ่งก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนเพราะว่ามือ บวงสรวงอาจารย์ก็สิได้บวงสรวงวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบแปด ขอเชิญเป็นเจ้าภาพบวงสรวงขอโชคลาภกับปู่แปดศอกก็ให้เป็นบุญเป็นบารมีเด้อพ่อพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุคนครับพ่อพี่น้อง เอาก็ สามตัวตรงๆเด้อปู่เอ้ยหกห้าหก หรือห้าเก้าหกครับพ่อพี่น้อง เอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุคน ครับพ่อพี่น้อง นะครับเมื่อกี้อาจารย์ก็ได้จุดธูปก็ให้เบิ่งเลขธูปเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งเลขธูปเอานี่ก็เทวดาเพิ่นก็มาลอยล่องครับพ่อพี่น้อง งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้บอกไปหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับอาจารย์ก็เด่นไป สามสามครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ฝันว่าอาจารย์ได้เหาะ เหาะขึ้นข้างบนอาจารย์ก็ได้บอกญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหา จังใดก็เอาหกใส่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจครับภูมิใจ กับลูกศิษย์ลูกหาที่ได้โชคดี นะครับงวดวันที่สิบหก อาจารย์ก็ดีใจภูมิใจ นะครับมื้อนี้ก็สิเป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ครับพี่น้อง ใครจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกนะครับขอเชิญเป็นเจ้าภาพบวงสรวง ขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนำกันครับพี่น้อง เฮาบวงสรวงขอโชคลาภเพิ่น เพิ่นเฮาให้เพิ่นได้เพิ่นก็ให้เฮาครับ อ่างวด ห้าศูนย์สี่ครับพี่น้องอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจครับพี่น้องเพราะว่า อ่าปู่แปดศอกเพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ให้ สิบสองล้านครับพี่น้องสิบสองล้าน เอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อปู่เอ้ย ให้เป็นบุญเป็นบารมี ครับตอนนี้อาจารย์ก็ได้มาภาวนาอยู่สถานที่ พี่แล้วพี่น้องริมแม่น้ำโขงครับพี่น้อง เขต เทพ นาคามุจรินครับพี่น้อง ครับเป็นบุญเป็นกุศลอาจารย์ก็ฝันดีครับงวดนี้อาจารย์ฝันดีอาจารย์ก็ฝันที่แรกก็ฝันได้ขุด สร้างนะครับขุดสร้างกับผู้เฒ่า อาจารย์ก็ตี อ่าก็ตีผู้เฒ่าเป็นเก้าอ่าก็คือ คันตีก็สิเป็นตีอาจารย์เป็นหาหรือ เป็นหาหรือเป็นหกก็สิเป็น อ่าห้าเก้าหกเก้าก็ได้พ่อพี่น้อง ก็พ่อพี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพ่อพี่น้อง เป็นบุญเป็นกุศลเฮาครับ อ่าจังใดก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ญาติธรรม นะครับให้เป็นบุญเป็นกุศล ครับอันนี้ก็เป็นเลขมงคลนะครับอ่า ที่ปู่ได้เขียนให้อาจารย์ครับพ่อพี่น้อง ครับเอาพ่อพี่น้องวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งได้ครับงวดวันที่หนึ่ง อ่าสิงหาคมครับพี่น้องวันที่หนึ่งสิงหาคม ครับพี่น้องนี่คือเป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ครับอันข้างบนก็เป็นเบอร์โทรอาจารย์สมหวังครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง สาม แปด เก้า สองครับ อ่าหวยปู่แปดศอกครับที่เพิ่นมาบอกบวงสรวง เพิ่นก็เขียนในหก สี่หกเก้าครับ ห้าสามห้าห้าห้าครับพี่น้อง อันนี้เป็นเลขฝันอาจารย์ห้าศูนย์หกศูนย์ครับพี่น้อง อันนี้เป็นเลขธูปครับพี่น้องเลขธูปก็คือ อ่าหก ห้าหก อ่า เก้าห้าหกครับหรือเก้าห้าก็ได้เด้อพี่น้องเก้าห้า หกห้าก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเมืองเนาะพี่น้อง นี่เป็นแนวทางอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกเด้อพี่น้อง จังใดก็ขอให้โชคดี นะครับครับพ่อแม่พี่น้องก็ อ่าถ้าอยากวิ่งก็วิ่งเก้าหรือวิ่งศูนย์ก็ได้เด้อพี่น้อง วิ่งเก้าก็ได้วิ่งศูนย์ก็ได้พ่อพี่น้องเอา ก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมีของพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคน เด้อพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวย นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านครับพ่อพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อครับ อาจารย์ก็จุดธูปขอนะครับอ่า อาจารย์ก็จุดธูปขอเพิ่นนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็จุดธูปขอก็ได้ อ่า หกสามสามครับพ่อพี่น้อง อ่าแต่ว่า อ่าหกสามสามก็คือเลขธูปนี่สิเป็นหกสองสามสามครับพ่อพี่น้องเลขสองมากัน อาจารย์ก็เด่น สามแต่อาจารย์ก็ฝันว่าอาจารย์ในเหาะให้เอาหกมาใส่ ครับโอ้ดีใจภูมิใจที่ผู้เพิ่นโชคดีครับพ่อพี่น้อง เอาจังใดเฮาก็จะลืมเด้อพ่อพี่น้องเป็นเจ้าภาพบวงสรวง ขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนะครับเพิ่นสิให้โชคเฮา ให้เป็นบุญเป็นบารมีของเฮา ครับพ่อพี่น้องเอาเอานิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์ เออสองดวงเลยพ่อพี่น้องนี่สองดวงเลย นิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์ นิมนต์นิมนต์ให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ เออลอยล่องเลยพ่อพี่น้องเอานิมนต์นิมนต์ ครับสองดวงเลยเป็นลอยล่องเลยพ่อพี่น้อง เอาให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง จังใดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขุสุขคนครับพ่อพี่น้อง เอานิมนต์เด้อปู่เด้อเอาพ่อพี่น้อง อ่าเทวดาสององค์ลอยล่องเลยพ่อพี่น้อง หาจังใดก็ขอให้โชคดีเด้อพ่อพี่น้องคลิปนี้อาจารย์สมหวังก็เสียไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อ นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน หลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านเด้อพ่อพี่น้อง อ่าขอให้เป็นเจ้าภาพบวงสรวงร่วมกัน ขอให้โชคดีเงินไหลนองทองไหลมา สาธุโชคดีรวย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 